ฉันอนุญาตให้พลังแห่งชีวิตและจิตวิญญาณของฉันขับเคลื่อนและล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคลื่นพลังอำนาจอันประเสริฐบริสุทธิ์แห่งจักรวาลทั้งปวง จากนี้ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom ทารัต <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันความรักกับ topic บทสรุป ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะลงเอยอย่างไร บทที่สองเจ้าค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีคนในใจที่เรามีความอยากได้ใครรู้ อยากลุ้น บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าจะลงเอยอย่างไร ซึ่งเราเปิดเป็น Timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าคะ เราจะคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราไปส่องดูจิตดูใจ ดูความรู้สึกนึกคิด ความปรารถนา เหตุหรือปมของปัญหาของความสัมพันธ์ และความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีให้กับคุณ รวมถึงบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์ พร้อมทั้งคำแนะนำจากออราเคิลคัทของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงา ในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ หาทางออก หาทางเยียวยาหัวใจตัวเอง รอความชัดเจน รอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ขอออกตัวแรงๆนะเจ้าคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานแรนดอมเจ้าค่ะ ไม่ได้ระบุเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ และไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ฟังฟินๆเป็นเพื่อนแก้เหงากันนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าผลของคำทำนายของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตาม ขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคำแนะนำใดโดนจิต โดนใจ ตรงจริต ตรงใจ ถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แต่ถ้าคำพูดของเราหรือคำทำนายของไพ่ขัดอก ขัดใจ สร้างความขุ่นเคืองในใจ ต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเรามาตีความกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้าง กับคลิปสั้นรายวันความรักกับ topic บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะลงเอยอย่างไรบทที่สองเจ้าค่ะอืม ก็มาดูเนาะบทสรุป บทสรุปความสัมพันธ์จะลงเอยอย่างไรก็ มันมีออกมาการันตีนะฮะปรบมือรอได้เลยก็คือ The Lover แล้วก็ Two of Cups ค่ะเป็นบทสรุปว่าสุดท้ายท้ายที่สุด Happy Ending แน่นอนนะเจ้าค่ะแต่ว่า จะ Happy Ending แบบนี้แล้วมันเป็นอย่างไรมาอย่างไรมาดูเรื่องราวกันเลยเจ้าค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะฮะ ใน บทที่สองเนี้ยคงจะเป็นเรื่องของการที่ จบไปแล้วแหละนะเขาฝังตัวเองลงไปแล้ว ฝังลงไปตัวเองเกือบถึงเข่าแล้วค่ะว่าจบไปแล้วก็คือว่าอย่ากระดุกกระดิกนะอย่าทำอะไรนะมันจบไปแล้วนะเรื่องของฉันกับเรื่องของฉันกับเขานั้นจบไปแล้วอืมหยุดแล้วนะจบนะจบนะฝังตัวเองลงไปเลยแหละฝังลึกเข้าไปเลยแหละนะเพราะว่า คงจะมีอะไรที่มันเป็นบทเป็นเรื่องราวกระทบกระทั่งกันพอประมาณ นะหรืออาจจะเป็นความรู้สึกผิดนะซึ่งเรามาดูว่า มันมีอะไรบ้างก็ความเนื้อหำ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 หวนชวนให้หลงนะมันน่าจะชวนให้หลงจริงเพราะว่าแม่เจ้าแม่เจ้านะอ่านแล้วก็อ่านอีกเจอแล้วก็เจออีกค่ะเก้าถ้วยมากับสามถ้วยพอเอ้ยนะ สิบสองถ้วยโหลหนึ่งเลยค่ะแม่ แจกให้มันแลกให้มั่วโอ้โหยสะใจ สะใจจริงอ้าวสะใจจังแหละมึงเอ้ย แล้วมาคู่กับอะไรอีก โอ้ยสามดาบเสียบยับมาเลยแหละ แม่เจ้าแม่เจ้านะอืมแม่เจ้าพ่อเจ้าผลงานชิ้นโบแดงที่ทำไว้ไงอืมผลงานชิ้นเอกนะระดับ รางวัลออสการ์ไหมคะอืมอ่ะหรือไม่ก็วิทยานิพนธ์ด็อกเตอร์ค่ะสาขาคนหลายใจนะฮะรับรางวัลไปเลยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเออแบบนั้นดีไหมอืมนะฮะรางวัลคนหลายใจค่ะรับรองเลยค่ะว่าคู่กรณีของ เอฟ ซี ของเราสำหรับบทที่หนึ่งเนี่ยอ่าร้อยจาดร้อยแหละเอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนแหละเออเอาเอาภาษาเหนือกับภาษา ใต้ใส่กันนะตัวเองเป็นคนอีสานมันไปเลยค่ะนะภาพไพ่มันชวนมันเนาะเอ้ย ชวนให้มันหยดติ้ง ติ้ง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 อ้าวอ่ะหยดติ้งติ้งเลยแหละ โอ้ย แล้วภาพดูแต่ละภาพเนาะของอาคานัมนะเนี่ย อันนี้ก็นมหกออกมาเลย อันนี้ก็เอ้ย เชิญค่ะ เชิญค่ะโอ้ยไม่ต้องเชิญหรอกตั้งเก้าถ้วยแบบเนี้ยคุณ นะ เอ้ย มัน แม่ แล้วทำไง หน้านิ้วคิ้วก็หมวดสามดาบเสียบ เจ็บไหมพี่ เออ เจ็บไม่เจ็บอะจนบอกตัวเองว่าจบแล้วจ้ะ จบแล้วจ้ะ จบเถอะ จบเถอะ อย่ากระดุกกระดิกนะ อย่าทำอะไรเลยนะ อย่าทำอะไรนะ ห้ามนะ ห้ามนะ ห้ามจิตห้ามใจตัวเองเลยแหละว่าอย่าทำอะไร เพราะผลงานมันคงจะแสบสันได้ที่เลยแหละนะฮะ อืม แล้วอีกส่วนหนึ่งมาจากนะฮะ ความไม่หนักแน่นค่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าเราจะอ่านด้านของความมั่นคงทางจิตใจค่ะ ถ้าเป็น Page of Pentacles นะฮะ คือความมั่นคงความหนักแน่นมันน้อยนิดจริงๆค่ะนะ เนี่ยก็มันยั่วยวนไอ้ นะ อืม ก็มันยั่วเหลือเกินมันนมหกเลยพี่ โอ้ยปิ้นออกมาเลยพี่เอ้ยนะ อืม ก็คงความหนักแน่นมันคงจะสั่นคลอนแหละ ถ้าเห็นแบบนี้ก็โอ้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ยไม่สวยจังวะเออเออเออโอ้ยไม่หล่อจังจริงเอ้ยถูกใจจังวะเออเออน้ำลายหกเลยมึงเอ้ยนะ อืม เอ้ย จริงๆเลยไม่รู้จะพูดคำไหนนะ ส่วนเก้าถ้วยนี่บอกได้เลยค่ะว่า อารมณ์ของเก้าถ้วยเนี่ยก็คืออารมณ์ของอาคาน่าบอกเชิญค่ะนะ ฉันมีเยอะนะ เออ มาเอาไปคนละถ้วยคนละถ้วยเชิญค่ะ มา มา มีแจกจ่ายเยอะแยะไปหมดเลย เชิญค่ะ อารมณ์เชิญค่ะของเขาเลยนะ อืม จริงๆเลย คงจะเป็นคนที่แบบ ไม่อิ่มไม่พอ อีกอย่างน่าจะเป็นข้อคนชอบหว่านเสน่ห์อะ เสน่ห์มันเยอะมันล้นเหลือ เอ้ย พูดให้สะใจไปเลยแหละมึง นะ อ่านตามภาพไพ่ให้ฟัง นะคะ อ่านแล้วก็อ่านอีกของความเนื้อฮัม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 หวนชวนให้ลง เอ้ย อยากจะเสียงเพราะๆเหมือนพี่เสกนะ จะกรีดให้ฟังเลยแหละ เอ้ย กลายเป็นพี่เสกข้าวสารไปเนาะ เออ นั่น แล้วอะไรมาเพิ่มอีก โอ้โห พ่อเจ้าแม่คุณนะ เมจิกเชียนมาอีกแม่งเอ้ย เอาเหอะ อืม ยับไม่ยับ เยินไม่เยินก็บอกไปแหละ เอ้ย ยิ่งก็ยับยิ่งก็เยินเพราะอะไร Magician ก็อย่างที่รู้กันนะ อาวุธครบมือแมน infinity อยู่บนหัวเลย พี่แกนี่คือเพียบพร้อมในทุกด้าน แล้วอาคานัมเนี่ยหล่อเฟี้ยว พระเอกหนังเลยแหละมึงเอ้ย นะ สุดหล่อเลยแหละ ทั้งหล่อสวย หล่อสวย โอ้ย เสน่ห์เนื้อหอม แล้วแถมหัวใจก็อ่อนเปาะแปะไม่หนักแน่น มีอะไรมากระทบก็โอ้ย โอ้ย นะ อืม นี่จบไปละ เขาบอกตัวเอง จากผลงานของเขาเขาจบไปละ เขาเนื้อหอม นะฮะ เออ เก้าถ้วยบางทีก็อาจจะเป็น อ่า พลังงานของคนที่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าคนที่ อ่าเป็นเขาเรียกว่าภาษาที่เขาเรียกกันนะคือสปอตไลท์ส่องก็คือเป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงมีหน้ามีตานะฮะเป็นที่รู้จักนิยมชมชอบของคนมากหน้าหลายตาคนแบบนี้ถึงเขาไม่เป็นค่ะก็มีคนพร้อมจะเสนอสนองนะอืมโอ้ยถ้าเป็น magician เนี่ยก็เยอะแยะเลยแหละเด้ออืมนะฮะนี่คือผลงานชิ้นโบแดงนะวิทยานิพนธ์เรื่องความเนื้อหอมความหลายใจนะความโลเลนะเลาะแหละนะอืมมานั้นแหละนะคะ <laughs> ทีนี้เรามาดูว่าบทสรุปมันมันลงท้าย happy ending อะคุณ นะฮะแต่ก่อนจะ happy ending มันคงจะเละมานั่นแหละนะอืม สุดท้ายท้ายที่สุดมันคืออะไรภาพที่เห็นน่ะมันแปลกนะไพ่เราเห็นออกมาแล้วก็ขำมันเป็นลักษณะของมวยถูกคู่ค่ะ เนี่ย king queen เหรียญ นะฮะแล้วก็ king queen ไม้เท้ามันเป็นอะไรที่สมน้ำสมเนื้อค่ะบทสรุปของพวกคุณคือพวกคุณนั้น แม่งฟัดกันบนเวทีบอกได้เลยค่ะยกสุดท้ายเสมอค่ะแน่นอน มาทั้งมาทั้งเหรียญมาทั้งไม้เท้าอ่ะ อืมเลยอ่ะ ซึ่งไม้เท้านี่มันมีอย่างหนึ่งที่เรามองด้วยก็คือเห็นความรู้สึกเหมือน ความมั่นคงทางจิตใจ นะอันนี้คือความเนื้อหอมความเก่ง เจ้าเสน่ห์ทั้งคู่ประมาณนี้คุณก็ไม่เบาเขาก็โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย เขาไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ เอฟ ซี ของเราก็ไม่เบาค่ะ นะฮะอ่ามันมีการ ไม่สามารถปล่อยวางได้เนาะอืมซึ่งเขารอค่ะ เขารอมันจะมีอาจจะมีความแตกต่างสำหรับคุณคุณกับเขาสองคนนะฮะ อาจจะมีปัจจัยมาจากภายนอกที่เป็นความแตกต่างสองคุณสองคนซึ่งเขามีความรู้สึก มีความปรารถนาว่าสักวันหนึ่ง เขาจะรวมความต่างนั้นให้เป็นหนึ่งเดียวนะฮะ อาจจะเป็นปัจจัยอาจจะเป็นนิสัยของพวกคุณกันเองหรืออาจจะมีปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมภายนอกที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาซึ่งเขามีความปรารถนาอย่างยิ่งว่า เขาจะรวมเป็นหนึ่งให้ได้ประมาณนี้นะฮะความคิดของเขา นะฮะซึ่งภาพไพ่ที่เห็นเนี่ย เดิมมันมีคำว่า justice เข้ามา justice ตัวนี้มันอ่านได้นะคะสองอย่างก็คือ ในเนี้ยมันมีความถูกต้องกับความถูกใจนะฮะเป็นตัวแปร นะฮะที่เป็นความถูกต้องกับความถูกใจที่เป็นตัวตัวแปรในรักครั้งนี้นะคะที่เป็นเหตุปัจจัยกับเรื่องราวที่มันต้องจบลงไป อาจจะเป็นความถูกต้องกับความถูกใจบอกได้เลยค่ะว่าเจอกันครั้งแรกรักแรกพบค่ะ รักแรกพบเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะอืมรักแรกพบอาจจะเป็นเขาปิ๊งคุณก่อนหรือคุณเป็นคนปิ๊งเขาก่อนหรือนะฮะ หนักถึงขั้นสองตามองตาเอาสายตากระจ่องมองกันปิ๊งกลางอากาศเลยค่ะนะบอกเลยค่ะอุ้ยเพลงเฉยมาก ต้องบอกนะที่ฉันเกิดนานแล้ว <laughs> นะเชยจริงๆเออเป็นอารมณ์ที่อาจจะเกิดการปิ๊งกลางอากาศได้ค่ะนะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นคุณทั้งสองคนค่ะนะมันเป็นศรรักปักอกในวินาทีแรกนะฮะ ใน moment ที่เจอกันอ่า first นะฮะเออ first eye ไปเลยนะฮะสบตาไปเลยครั้งแรกปิ๊งไปเลยค่ะนะฮะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ยค่ะตัว justice เนี่ยมันจะหมายถึงถ้าไม่ใช่ความรักที่เป็นความถูกต้องกับความถูกใจนะฮะ จะเป็นลักษณะว่า เมื่อบทสรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ จากที่เขาเคยไม่ชัดเจนกับเรามาก่อน รอบนี้รับรองค่ะนะนะตีตาจองได้เลยแหละจะบอกให้อืมถ้าเขาเคยอายุติธรรมกับคุณมาก่อนรอบนี้บอกเลยค่ะว่าจัดเต็มแน่นอนซึ่งมันมีคำว่า receive เข้ามาเป็นตัวแปรด้วยนะฮะอืม มี receive เข้ามาเป็นตัวแปรด้วยถ้าไม่ใช่กรณีของ อ่า ความถูกต้องกับความถูกใจมันจะเป็นความมั่นคงค่ะมันจะเป็นความชัดเจนที่จะเป็นบทสรุปนะฮะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์บทสรุปนะฮะของพวกคุณก็คือมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นถ้ามันไม่เกี่ยวกับความถูกต้องกับความถูกใจนะคะอืมอ่าแต่ถ้ามันเป็นกรณีของความถูกต้องความถูกใจก็เป็นอีกกรณีหนึ่งไป ซึ่งนะฮะมันจะเป็นรักแรกพบได้มากเลยแล้วก็บทสรุปคือจะมีนะฮะอืม เขาอยากจะพุ่งตรงมาแล้วค่ะนะมันเป็นการล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยมันเป็นธนูเนาะ ล็อกเป้าเพื่อจะมาละอืมสุดที่รักแสนดีของฉันอ่ะสุดที่รักอะคนเดียวของฉันอารมณ์นี้เลยค่ะ เพราะว่าพลังงานของ Arcanum The Lover นี่บอกเลยค่ะว่า มันเป็นศรรักปักอกค่ะอืมความหมายมัน ใกล้เคียงนะฮะแต่มันต่างตรงไหน Two of Cups เนี่ยเป็นความรักอันบริสุทธิ์เนาะเป็นรักแบบคู่ soulmate นะเป็นคู่ soulmate เป็นความรักที่เป็นอ่าความหมายดั้งเดิมนะส่วน The Lover เนี่ยมันแล้วแต่ฮะ แล้วแต่แต่ละ deck จะดีไซน์แบบไหนซึ่ง Arcanum ดีไซน์ในเชิงบวกมากเพราะเป็นศรรักปักอกและมีปีกนางฟ้าโอบกอดไว้เป็นความรักที่แปลได้ว่า มีความนะฮะเกี่ยวมีความมีเสน่ห์ดึงดูดทั้งทางกายและทางใจค่ะ ทางกายบอกเลยค่ะว่าเคมีนะตรงกันมากมายนะฮะอ่ามีแรงดึงดูดทางสิบแปดบวกค่ะนะส่วนอันนี้เป็นความรักอัน อันคือ ก็เรียกว่ารักเดียวรักของเรารักดีงามประมาณนั้นนะฮะรักจริงๆเนาะสองถ้วย ซึ่งปกติก็เป็นความหมายที่ไม่มีการบิดพลิ้วเพี้ยนความหมายอยู่แล้วนะฮะของ อ่าความลงตัวความรักเหมือนถึง soulmate นะเป็นรักที่เป็นความหมายความมั่นคง ทางจิตใจนะ ซึ่งพอมาอยู่ด้วยกันสองเด้งอย่างเงี้ยบอกเลยค่ะว่าสำหรับบทสรุปนะฮะ นะสำหรับ อี พี ที่สองเนี่ยนะก็โหดละหานิสัยเขา แต่ในท้ายที่สุดสุดท้ายนะฮะอืมก็จะมีการ นะหมุนวนอืมอาจจะมีการร้องขอเพื่อจะได้กลับมาหาสุดที่รักของฉันนะอืมอาจจะมีนะการร้องขอหลังจากที่ เขาเนาะอืมมันเป็นการที่ปล่อยวางไม่ได้ มันไม่สามารถลืมเลือนไปจากจิตจากใจ ยังคงกอดเก็บความสัมพันธ์ไม่ว่าจะบอกตัวเองว่า จบแล้วเว้ยห้ามทำอะไรนะเฟ้ยเฟ้ยเฟ้ยไม่เอานะเฟ้ยเฟ้ยเฟ้ยอืมบอกตัวเองห้ามตัวเองแต่นะมันมีความอารมณ์ตรงเนี้ย ซึ่งสุดท้ายท้ายที่สุดมันจะมีการหมุนวนกลับมาเจอกัน ซึ่งการหมุนวนกลับมาเจอกันอาจจะเป็นออเดอร์นะฮะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามีคำว่า patient นะ time divine timing divine order เป็นตัวแปร นะอาจจะเป็นการจัดสรรการเหวี่ยงกลับมาเจอกันของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการร้องขอของเขาเองนี่แหละค่ะ อืม หลังจากที่ตื่นรู้เนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่เราอ่านได้สองแบบนะคะ อันนี้ก็คือความมั่นคง เหมือนมันจะมีการวัดใจกันอะ วัดใจว่าใครกันนะ อืม จะ อืม หนักแน่นมั่นคง มันมีการรอเวลาค่ะ รอความเหมาะสม รอการเคลียร์ รอการรวมเป็นหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีการวัดใจนะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ใครจะไปก่อน ใครจะ อืม move on ไปก่อน ใครจะมีคนอื่นไปก่อน มันจะมีการวัดอยู่ในจิตในใจประมาณนั้นนะคะอืม วัดความมั่นคง แล้วก็วัดเสน่ห์ความร้อนแรงนะ อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็รู้นั่นแหละค่ะ ว่าเราก็ไม่ธรรมดา เขาก็รู้แหละค่ะว่าเรานั้น ไม่ได้สิ้นได้ไม้ตอกอะไรเลยนะ ไม่ได้ด้อยค่าด้อยราคาแต่อย่างใด เรานั้นก็โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเขาก็รู้อยู่แก่จิตแก่ใจเขานั่นแหละค่ะ ว่าคุณนั้นไม่ธรรมดาแล้วเขาก็รู้ว่าคุณนั้นคือเต็งหนึ่งในหัวใจของเขานะ มันเป็นลักษณะของถ้าเป็น Queen of Wands มันเป็นลักษณะเหมือน หนึ่งคนที่ถูกใจใช่เลยเนาะมีเสน่ห์ร้อนแรง ดึงดูดเร่าร้อนนะ ถูกใจจี๊ดนะจริงเลยแหละประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาก็รู้ว่า เขาเองก็รู้แหละ เขาก็ไม่ธรรมดา แต่คุณก็ ไม่ธรรมดาเช่นกัน ซึ่งมันก็คือถูกใจเขานั่นแหละ เหมือนความรู้สึกว่าเออ พอฟัดพอเหวี่ยงเฟ้ย ถ้าเป็นลักษณะเขาที่พูดก็คือ เข้าพระเข้านางสมน้ำสมเนื้อ อืม กิ่งทองใบหยกประมาณนั้นฮะ แต่มันมีรู้สึกความรู้สึกของการวัดความมั่นคงค่ะ อืม การวัดความมั่นคงทางจิตใจ หรืออาจจะเป็นการวัดนะฮะ เรื่องฐานะ อืม อาจจะมีเรื่องฐานะความเหมาะสมเข้ามาเป็นตัวแปรได้ด้วยค่ะ อืม อาจจะเป็นตัวแปรตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่เป็นปัญหา ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น อ่า มันเป็นความมั่นคงที่มองเห็นก็จริงแต่ ลักษณะก็คือ แปลได้อีกทางหนึ่งก็คือความเหมาะสมทางด้านฐานะการเงิน มันไม่คู่ควรนะหนึ่งคือจะมีกรณีหนึ่งคือที่สมน้ำสมเนื้อกันพอวัดพอเวียงกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ฐานะทางการเงินนั้นมันเหลื่อมกัน ซึ่งมันจะเป็นปัญหาทำให้เกิดปมได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะฮะหนึ่งคือปมจากฐานะทางการเงินสอง ปมนะฮะ ตัวที่เป็นตัวนี้ก็คือไม่ใช่ปม เป็นการวัดความมั่นคงทางจิตใจ นะฮะเป็นการวัดความมั่นคงจิตใจว่าใครจะหลุดอืมโค้งไปก่อนประมาณเนี้ยอืมอ่ะเธอกับฉันใครแน่กว่ากันประมาณเนี้ยจะมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบทสรุปนะฮะ มันจะมีการแบบเออน่ะมึงแน่จริงไหมเออนะมึงจะรอกูจริงไหมมึงมั่นคงจริงไหมอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันวัดกันทางความรู้สึกเล็กๆอะค่ะในใจ นะฮะความรู้สึกเล็กๆในใจที่จะวัดกัน ไอเนี่ยมันอาจจะไม่รุนแรงเหมือนที่เราพูดเขาอาจจะเป็นแค่คนเนื้อหอมเป็นคนติดเพื่อนนะฮะอืมเป็นคนรักสนุกเฉยๆนะคะอันนี้เมื่อกี้เราอ่านมันออกจะเวอร์ไปบางส่วนแต่มันก็ถูกไปบางส่วน บางส่วนก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่บางส่วนอาจจะเป็นแค่คนติดเพื่อนคนรักสนุกคนเจ้าเสน่ห์เฉยๆได้นะคะ คนรักสนุกคนเจ้าเสน่ห์เฉยๆแต่เราออก มันความรู้สึกคือเราอ่านจนเคยชินถึงความ ฮัมฮัมฮัมนั่นแหละแต่บางกรณีบางดวงชะตามันจะเป็นแค่คนติดเพื่อนนะคะคนรักสนุกคนเนื้อหอมแค่นั้นน่ะคนเจ้าเสน่ห์อะค่ะอืมบางกรณีแต่ว่ามันก็เป็นอาจจะเป็นปมเก่าจากเขาที่เขาอาจจะเป็นคนปมที่คืออาจจะเป็นคนมีแผลอืมเรื่องความรักหรืออาจจะเป็นการแทงข้างหลังความรักที่มีมากกว่าสองทางก็เป็นไปได้ทุกกรณีค่ะนะอืมอันนึงก็คืออาจจะเป็นเขานั่นแหละไปเอาคนอื่นมาเอี่ยวกับความสัมพันธ์จนทำให้เกิดปัญหาจบกันไปหรืออีกอันนึงก็คือตัวเขาเป็นคนมีปมอืมเป็นคนมีปมในจิตในใจมันก็เลย ยากเนาะอืมยากประมาณนั้นนะ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งนั่นแหละที่เห็นก็คือการเหลื่อมล้ำทางอ่าความมั่นคงก็คือทางด้านการเงินอาจจะเป็นปมแล้วอีกอันหนึ่งก็คือการวัดนี่แหละสองพวกคุณสองคนน่ะมีการเหมือนกับชิงชิงไหวชิงพริบชิงกันว่าอ่ะอ่ะใครแน่จริงอ่ะ ใครจะไปก่อนใครใครจะทนก่อนใครใครจะหลุดโค้งก่อนใครเหมือนใครจะมีคนอื่นไปก่อนเนี่ย ฉันก็อยู่เฉยๆเธอก็อยู่เฉยๆแต่มันอาจจะมีปัญหาที่ต้องกระทบกระทั่งกันเลิกลากันไปแยกกันไปเงี้ยแต่มันจะมีใจลึกๆที่มันวัดกันอยู่ว่าเออเนี่ยเหมือนกับเนี่ยถ้าคู่กันแล้วก็ไม่ก็ไม่แคล้วกันหรอก มันจะเป็นเหมือนกับการโยนไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอืม ว่าเนี่ยถ้าเป็นคู่กันมันจบกันไปมันเลิกลากันไปก็จริงอะแต่ถ้ามันเป็นคู่กันมันอาจจะกลับมาแต่ก็มีการวัดในใจว่า ใครจะไปก่อนใคร ถ้าเธอมั่นคงฉันมั่นคงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราอาจจะกลับมาลงเอยกัน ซึ่งมีพลังงานแบบนี้ในความคิดของ คู่กรณีด้วยนะคะอืมซึ่งบทสรุปของเรามัน happy ending เนาะเออเพราะว่ามัน happy เนี่ยออกมาแบบนี้เลยอ่ะอืม happy แน่นอน ซึ่งบางกรณีบางคู่เขาล็อกเป้าละ บางดวงชะตาเขาล็อกเป้าไว้แล้วเอาถ้วยมาเขาล็อกเป้าจะมา อาจจะ very soon นะฮะเนี่ย ลักษณะล็อกเป้าเหมือนกันเลย อืมเนี่ยลักษณะการล็อกเป้ามาเหมือนกันนะฮะซึ่งอาจจะเร็วๆนี้ได้บางดวงชะตานะฮะบางดวงชะตา ทีนี้เราจะมาดูบทสรุปอ่ามาดูคำแนะนำซึ่งมันมีคำว่า receive บอกได้เลยค่ะว่าคุณเป็นคน ถ้าคุณเคยลงทุนลงแรงกับเขาไว้ รับรองค่ะ อืม คุณจะได้กำไรทบต้นนะคะ เป็นของขวัญเป็น gift เป็นความอุดมสมบูรณ์ แต่ต้องรอ divine timing หน่อยเนาะอืมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น it's up to you นะสำหรับบทสรุปนะคะ อี พี ที่สองเนี่ย it's up to you ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย หอมเกิน เอ้ย หอมเหมือนเหมือนอ่านรอบแรกนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนคำพูดหรอก <laughs> นะถ้าหอมเหมือนรอบแรกที่เราอ่านนะบอกได้เลยค่ะว่า ถ้าคุณไม่ไหวค่ะ move on ค่ะนะบอกตัวเองว่าฉันมีของฉัน ฉันจะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียน จบไปเลยนะ อ่า จบไปเลยไม่เอาแล้ว นี่คือบทเรียนราคาแพงของฉัน อ่า ต่อไปฉันจะไม่ข้าวปัดก้าวพลาดจะไม่ยอมมาเป็นเหยื่อให้กับคนแบบนี้อีกเลยนะ ก็บอกตัวเองไปค่ะ แต่สำหรับคนที่รู้ว่า โอ้ย มันก็อาจจะเป็นแค่คนติดเพื่อนติดฝูง คนเจ้าเสน่ห์ คนเนื้อหอม อ่า หรืออาจจะแค่อ่อนไหว sensitive ยังไม่มีความมั่นคง หลังจากที่เขาไปจบวิทยานิพนธ์มาเขาก็จะได้รู้แบบเนี้ย ถ้าเรามองว่าเอ้ย จริงแหละ ความรู้สึกเราจะรู้อะค่ะ อืม นะคะก็ดูแลสุขภาพตัวเองรอค่ะนะ อ่า improving health นะคะ ดูแลจักระภายในของเรา ให้เปล่งประกายความงดงามค่ะ จากภายในสู่ภายนอกสไตล์ของ Miracle Kingdom ค่ะ แล้วก็ศรัทธาค่ะศรัทธาในตัวเอง เอา ต้องศรัทธาในตัวเองค่ะศรัทธาในหัวใจของคุณนั่นแหละศรัทธาในความรักของคุณที่คุณมีกับเขานั่นแหละศรัทธาในความมั่นคงของคุณที่คุณมีกับเขานั่นแหละศรัทธาในความดีงามของคุณที่คุณมีกับเขาแล้วนะฮะหลังจากศรัทธาในตัวเองเสร็จ คุณต้องหาที่ที่จะศรัทธาในตัวเขา ถ้าคุณศรัทธาในตัวเขาไม่ได้ ไม่มีจุดที่จะบ่งหอกหาความดีงามในตัวเขาได้ มันก็ไปกันไม่ได้แล้วค่ะ มันศีลไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นคุณจะรู้แหละว่าเขามีข้อดีอะไร เพราะฉะนั้นก็ให้ศรัทธาในตัวเขาด้วยค่ะศรัทธาในตัวคุณศรัทธาในตัวเขาศรัทธาในเส้นทางแห่งความรักของพวกคุณว่ามันจะก้าวไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ ฮะมันต้องสร้างพลังแห่งศรัทธาเป็นพื้นฐานเพื่อที่นะฮะ ทางต่อไปมันจะได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ เพราะฉะนั้น นะคะก็ขอให้มีความศรัทธามีความเชื่อไว้แล้วก็รอค่ะรอให้เป็นค่ะ การรอ divine timing รอให้การปรับแต่งกับการเปลี่ยน นะของจังหวะของชีวิตเนี่ยค่ะมันจำเป็นอย่างยิ่งต้องรู้จักรอให้เป็นค่ะถึงเวลาพักก็ต้องพักถึงเวลาหยุดก็ต้องหยุด เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดคนแบบนี้นะนะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาให้กับคุณแน่นอนศีลเสมอกันเจอกันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนแบบไหนคุณดูแลตัวเองให้เป็นคนอยากได้คนแบบไหนคุณปรับเปลี่ยนตัวเองให้คุณเป็นคนแบบนั้นก่อนค่ะเริ่มต้นที่ตัวเรา ถ้าเราเป็นคนแสนดีนะฮะรับรองค่ะเมื่อถึง divine timing ที่เหมาะสมคนแสนดีจะวิ่งชนคุณแน่นอนค่ะ เริ่มต้นที่ตัวเราอยากได้คนแบบไหนปรับแต่งที่ตัวเองก่อนค่ะเติมเต็มตัวเองให้ฟู happy กับตัวเองรักตัวเองให้เป็นปิติสุขกับตัวเองให้เป็นแล้วคุณจะเจอกับความความปิติสุขในชีวิตคู่ของคุณแน่นอนค่ะเพราะนั่นมันคือกฎนะคะกฎของจักรวาล มันเป็นกฎที่ เป็นเรื่องง่ายๆค่ะนะถ้าเราอยากได้คนแบบไหนทำตัวเองให้เป็นคนแบบนั้นก่อนค่ะ ศรัทธาในตัวเองรักตัวเองให้เป็นแล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณรู้จักรักตัวเองการที่คุณมีความศรัทธาในตัวเองมันคือพรวิเศษที่เป็นต้นกำเนิดเป็นบันไดนะคะที่จะเปิดเป็นประตูที่จะเปิดคุณไปสู่ความสุขค่ะ ถ้าเรายังรักตัวเองไม่เป็นรับรองค่ะ คุณก็จะหาคนมารักคุณไม่เป็นเหมือนกัน ถ้าคุณรู้จักลุกขึ้นมาโอ๊ยเป็นลิซิแบบนี้ค่ะภาคภูมิใจตัวเองรักตัวเองเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองรับรองค่ะชีวิตมันจะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะรอหน่อยนะ รอ divine timing รอให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา แต่เราช่วงที่รอปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนค่ะเริ่มต้นตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเข้าฟิตเนสเข้าโยคะมีเวลาว่างนะก็นั่งสมาธิฝึกจิตวิญญาณเพิ่มพลังให้กับจิตวิญญาณของเราดูแลตัวเองให้ทั้งเขาเรียกว่าภาษาเราเรียกว่าร่างกายฝ่ายเนื้อหนังและร่างกายฝ่ายวิญญาณเข้มแข็งรับรองว่าชีวิตเราจะเจอแต่ความสุขแน่นอนค่ะให้รู้ว่าคุณนั้นน่ารักค่ะ บางดวงชะตาล็อกเป้าแล้วค่ะคุณสองคนมีอะไรเสพติดกัน <laughs> มันมีอะไรเสพติดกันแน่นอนเราเห็นเนี่ยเคมีตรงกันแน่นอนค่ะ นะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับนะบทที่สองสำหรับบทสรุปเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่ามันมี divine timing เป็นตัวแปรเริ่มต้นที่ตัวเองค่ะถ้าคุณคือ gift คุณจะได้ gift ที่เหลือค่าแน่นอนศีลเสมอกันเจอกันคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ทุกหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe หนึ่งการแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ